แต่ข่อยบ่เคยซื้อ แต่ข่อยก็บ่ค่อยพลาดเนาะ บ่ ข่อยบ่เคยซื้อ แต่ข่อยบอกคนบ่ค่อยดีปานใดเด้
บ่เคยพลาด
แต่บอกคนได้
แต่บอกคนถูกบ่อยแม่นบ่
บ่อยเด้
บ่เคยเล่น
อย่าเว้าหลาย อย่าเว้าหลาย
อ๋อ บ่เว้าหลาย
ตัวใดล่ะ 39
นั่นน่ะ 396
396
ยายได้คำอวยพร
ก็ไปทางไหนก็ให้มี 396
เดี๋ยวเพิ่ง ทำไมได้เยอะ แบ่งพี่นักข่าวด้วย
อะไร
เออ แบ่งนักข่าวของทีมงานก็หลายคน
ข่อยบ่ได้ซื้อ ข่อยเว้าซื่อๆ
นั่นแหละ แบ่งให้
แบ่งอะไรอะ
แบ่งให้สื่อมวลชนเขาด้วย
แบ่งอะไร
คนเดียวได้ยังไง แบ่งลูกๆ มาจากนี่ โอ้ย เนี่ย โอ้ย เอาไปลอง เออ
เออ ไม่เอายาย ได้แล้ว เอา พอแล้ว พอแล้ว เอาไว้ให้ลูกหลานยาย
เอาให้
ผมได้แล้ว ผมจะมาอีกอยู่
เอาเลย
ฮะ
เอาเลย
ไผเลยหยัง
นั่นน่ะรถ น้ำรถ
น้ำรถ น้ำรถ ออกหลายงวดแล้ว น้ำเรือบ่มีบ่ น้ำเรือ
ฮะ
ฮะ น้ำเรือ น้ำ
รถ เรือก็สิออกไป
เลขหยัง
มื้ออื่นเขาก็สิออก เออ ค่อย
น้ำเรือบ่มีบ่เลข
ก็นั่นล่ะ 9939 นี่ โอ้ อะไรอย่าง 639 นี่ล่ะ
639
มันก็ตรงกันอยู่เด้ แต่จักสิจังไดดอก อย่าไปเชื่อ มันสิหมดเงิน
โอ้ เป็นแนวทาง
เออ แม่นอยู่เนาะ
เป็นแนวทาง เฮ้ย เออ
ปะ เท่านี้แหละ
ยายซื้ออยู่แม่นบ่นี่ เล่นเลขแม่นบ่เนี่ย
หึ
ยายเล่นเลข
ข่อยบ่เคยซื้อ
อ๋อ
ครับ ครับ มาถอดออก
แต่ข่อยบ่เคยซื้อ แต่ข่อยก็บ่ค่อยพลาดเนาะ บ่ ข่อยบ่เคยซื้อ แต่ข่อยบอกคนบ่ค่อยดีปานใดเด้
บ่เคยพลาด
แต่บอกคนได้
แต่บอกคนถูกบ่อยแม่นบ่
บ่อยเด้
บ่เคยเล่นหวย
บ่เคยเล่นหวย แต่ข่อยสิบอกคนไปซั่น
อ๋อ
ขนาดวันสงกรานต์มื้อนั้น ไปสงกรานต์ ผู้ช่วยพาไปเกาะรถไป ป้าเจ้าได้หวยหยัง เออ 71 17 ว่าจั่งซี้
ถืกบ่
ออกอีหลี
นี่ออกอีหลี งวดนี้ก็สิออกอีหลี
จัก อย่าเว้าหลาย อย่าเว้าหลาย
อ๋อ บ่เว้าหลาย
ตัวใดล่ะ 39
นั่นน่ะ 396
396
เออ มันงามปานนี้ เจ้าก็เบิ่งแหน่เป็นหยังวะ
งามอยู่ได้แล้วเนาะ
งาม
งามแม่นบ่ยาย
มาปุ๊บเลย เฮายังซี้ให้เท่านี้เบิ่งเลย
นั่น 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 นั่น
รถผู้ใดคือตัวเลขงาม
รถนักข่าว
เออ รถนักข่าว
มันจะออกในทะเบียนรถนี่แหละเขาว่า
เขาว่าบอก ข่อยเรียกว่าบอก
รถคันนี้เพิ่งตกหลุมยางแตก นี่คันนี้
ตกหลุมยางแตกมานี่ เออ เปลี่ยนยาง 2004 นี่
มันสิออกบ่ล่ะ
มันสิออกอีหลีมันคือครับ โอ้ย ยังจังว่าล่ะยายนี่
24 ก็อย่าลืม ซื้อมันโลด
24 ก็อย่าลืมแม่นบ่นี่ นั่น เอาแล้วละ
ไปหมดแล้ว โอ้ย นี่ซื้อรถนี่ ทะเบียนรถเนี่ย
เอาแล้ว ไหนทะเบียนรถมันบ่
เออ นี่ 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 ซื้อโลด 42 43 ก็ซื้อโลด
42 43 ก็ซื้อเอาแม่นบ่นี่
93 ไอ้หยังนี่ก็ซื้อเลย นี่ซื้อเลย เออ
ตัวไกลๆ นะยาย
สาธุ ก็ใส่ทานสาจุยเตาเนื้อคุ้มครองปกปักรักษาเจียรออดออกออกเนี่ยก็ไม่
ยายเห็น ยายเห็นนั่นคือจังหวัด
ไหว้พระพุทธ 12 องค์คุณแน่นี่ ซื้อโลด อยู่ในนี่ 12 องค์เลยนี่
ยาย
จ้า
ยายได้คำอวยพร
ก็ไปทางไหนก็ให้มีความสุข
อุ้ย นั่นน่ะ เดี๋ยวเอาไม้ เอาไม้ อ่ะ เอาอวยพรให้มึง
เออ ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยนี่ด้วยนะ
<laughs> บ๊ายบาย ยาย บ๊ายบาย วัยรุ่น มึงวัยรุ่น <laughs> สวัสดีครับยาย สาธุ สาธุครับยาย โอ้ น่ารักนะยายเนาะ ทั้งสองคนเลย โอ้ย ลืมชื่อ